ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้พี่ย้ายมา on air ผ่านช่องทาง YouTube เป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็ผ่าน
ครับผม
Facebook Stock Review by Business Line Life นะฮะ ก็ขยับไปพอดีมีปัญหาในส่วนของFacebook ใน Business Line Life แต่ไม่เป็นไร YouTube นักทุนมาแรงมากเลย 1.4 พันคนแล้วแหละคุณเอง ถือว่าฝั่ง YouTube มาเร็วและแรงกว่า Facebook นั่นเอง ในส่วนของคุณเองเคยพูดอะไรกับพี่ไว้จำอะไรได้ปะ
จำได้ว่าบอกว่าตลาดน่าจะขึ้นได้ไม่เยอะเท่าที่จำความได้นะ ก็บอกว่าตลาดน่าจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ตลาดเรารู้ข่าวดีไปเยอะแล้วนะครับ เรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องครม.กระตุ้นเศรษฐกิจพวกนี้ก็รับไปหมดแล้ว อันนี้คือเท่าที่จำได้นะครับ
โอ้พี่จำได้มากกว่านั้นอีกนะ
ว่ามีอะไรครับมีอะไรครับพี่มนต์มีอะไรครับ
เขาเรียกว่า 7-Eleven อ่ะคุณเน่ง
ครับผม
เขามีโปรโมชั่นอะไรคุณเน่งพอจะรู้ไหมว่าคุณเน่งเป็นแฟนคลับตัวยง
CPO
7-Eleven
โปรโมชั่นเหรอครับ โปรโมชั่น ไม่แน่ใจแจกสติกเกอร์เหรอครับหรือว่าอะไร
โอ้ยตีเลยเขาเรียกสแตมจะไปเรียกสติกเกอร์สติกเกอร์
อ๋อ <laughs> โปรโมชั่นอะไรครับพี่ม่อนโปรโมชั่นอะไรครับ
ก็ซื้อ80 บาทได้1ดวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือเขาบอกว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นนะถ้าพูดแบบ
เออ
point อ่ะ ก็ซื้อ80 บาทได้ขึ้นมาบาทหนึ่งก็ประมาณ 1.25%
ครับ
kickback
คลิกไหม
kickback มา percentage นะ
อ๋อ cashback cashback cashback
1.25% พี่พูด cashback
ก็งงอะไร kickback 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 คืออะไรอ๋อ cashback โอเค
เดี๋ยวละ kickback เตะเลยโอ้ยขำเตะส่งอะ cashback ได้ค่ะ เป็นไงล่ะสแตมอะ สแตมอะ
สแตมเหรอครับ
ดีไหมโปรโมชั่นเนี้ย
ก็โอเคก็โอเคแต่จริงๆก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าสาเหตุที่ CPO สามารถ ทำแบบนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการหมุนเงินสดของ CPO เนี่ยเขาบริหารได้ดีมากนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราเอาของไปวางขายบน CPO เนี่ยนะครับกว่าที่ CPO จะจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์เนี่ย ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเลยนะในการให้เครดิตอ่ะดังนั้น CPO จะมีเงินสดตรงเนี้ยเข้ามาหมุนในธุรกิจเนี่ยเยอะมากนะครับเขาก็เอาเงินตรงเนี้ยแหละมาเรียกว่าช่วยในเรื่องของ สแตมบ้างอะไรพวกเนี้ยนะครับคือ การที่ธุรกิจที่ใช่การที่ธุรกิจมันสามารถให้เครดิตสามารถได้เครดิตจากซัพพลายเออร์เป็นระยะเวลาที่นานเนี่ย
เหมือนบัตรเครดิต
เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าบ่งบอกเหมือนกันว่ากิจการนี้กิจการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับซัพพลายเออร์เองเนี่ย ถือว่าต้องง้อกิจการแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดกิจการไม่แข็งแกร่งจริงเนี่ย ขายของเสร็จก็คือต้องเก็บเงินเลยนะครับแต่ CPO เนี่ยไม่ใช่นะครับใครๆก็อยากมาขายของให้แต่ถ้าเกิดคุณขายของให้ CPO เนี่ย อีก4 เดือนได้เงินนะรอได้ไหมถ้ารอได้ก็รอไป นะครับถ้ารอไม่ได้ไม่เป็นไรรอไม่ได้ฉันมีคนอื่นเหมือนกันนะครับ
โอ้คือค้าขายกับ CPALL ต้องมีเงินถุงเงินถังนะ
ใช่คือ
<laughs> โอเค
คุณต้องมีกระแสเงินสดหมุนเวียนในกิจการนะเพราะกว่าจะเก็บเงินเขาได้เนี่ย
ค่ะ
ห่อเหี่ยวอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ เออ <laughs> ได้ได้อ่ะพี่ขี้เกียจพูดละอ่ะแนะนำตัวไหนมาบอกมา
เออใช่ เอาหุ้นเลยครับเอา
จะเอาอะไรก็พูดมาสองคนแล้วอ่ะ
อ๋อ
จะเอาอะไรอีกอ่ะ
ก็จริงๆเอาตลาดนี้หน่อยผมว่าผมยังมองเหมือนเดิมนะครับ
เออ
upside ไม่เยอะนะครับขึ้นก็ขึ้นได้ไม่ไกลนะครับทีนี้
ค่ะ
หุ้นจริงๆเนี่ยก็จริงๆจริงๆสัปดาห์ที่แล้วเราก็แนะนำไปแล้วเรื่องเก็งกำไรเรื่องของกลุ่มพลังงานกลุ่มน้ำมันนะครับวันนี้ก็
ครับ
เริ่มปรับขึ้นมาแล้ว
โอ้สผ
นะครับสผ.ก็เริ่มปรับขึ้นมาแล้วนะครับจริงๆก็
อืม
คิดว่ายังพอมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยเหมือนกับตลาดน้ำมันหรือว่านักลงทุนที่ลงทุนในน้ำมันเนี่ยวันนี้ให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของ supply ค่อนข้างเยอะแม้วันนี้จริงๆ demand หรืออุปสงค์มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่เมื่อคืนซาอุเองนะครับแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ออกมาประกาศนะบอกว่าขอขยายระยะเวลาในการเรียกว่า ลดกำลังการผลิตออกไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นมาเด่นมากนะครับผมคิดว่าโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยยังพอที่จะส่งให้กลุ่มน้ำมันเนี่ยยังพอที่จะมี room ในการ trading ได้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดกลุ่มน้ำมันมันขึ้นมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วเนี่ย ก็ลองหันไปมองที่กลุ่มโรงกลั่นดูบ้างนะครับเพราะจริงๆกลุ่มโรงกลั่นก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอ stock loss หรือว่าขาดทุนสต็อกเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเปลี่ยนเป็น stock gain เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้ค่าการกลั่นเองเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณของการเรียกว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ นะครับสำหรับตัวค่าการกลั่นนะครับส่วนเรื่องของรัฐบาลที่จะเข้ามาควบคุมราคาน้ำมันจริงๆเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าสำหรับกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยอาจจะทำได้ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าราคาขายหรือว่าไอตัว ค่าการกลั่นเนี่ยมันเป็นราคาที่เป็นสากลของโลกนะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมตรงนี้ได้มากเท่าไหร่นักนะครับในส่วนของ การควบคุมของรัฐบาลภายใต้คุณเศรษฐาที่จะมาควบคุมเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยคิดว่ากลุ่มที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยคือพวกปั๊มน้ำมันมากกว่านะครับพวก OR PTG พวกนี้โดยเฉพาะเรื่องของค่าการตลาดอันนี้มันมีโอกาสที่จะควบคุมได้นะครับแต่โรงกลั่นกับกลุ่มน้ำมันต้นน้ำเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาควบคุมไม่เป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยถ้าเกิดใครมองว่ากลุ่มน้ำมันขึ้นไปเยอะแล้วอย่าง PTTP ขึ้นไปเยอะแล้วก็หันมามองโรงกลั่นหน่อยเพราะว่าไทยออยล์เองเนี่ยก็ลงมารับข่าวน้ำมันรั่วไปแล้ว price in ไปแล้วนะครับในขณะที่ผลกระทบตรงนี้เราก็ประเมินว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไทยออยล์เองเนี่ยก็มีเรียกว่า ทำประกันไว้ cover หมดแล้วนะครับ
ค่ะเป็น TOP ใช่ไหมฮะที่แนะนำสัปดาห์นี้
ใช่ไทยออยล์ใช่ครับไทยออยล์
อ๋อไทยออยล์เพราะลงจากเกิดเรื่องด้วยเนาะ
ใช่ใช่ลงจะเกิดเรื่องด้วยใช่ครับ
ลง อืม ให้เก็งกำไรแบบไหนฮะสำหรับกลุ่มโรงกลั่นนะฮะ
ก็เน้นแค่ trading แหละนะครับเพราะว่าจริงๆในภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดมันยังดูขึ้นได้ยากอยู่นะครับก็เลยคิดว่าก็เน้นแค่แบบเก็งกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับเอาสัก
ค่ะ
3-4% ได้ก็ take profit ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็จริงๆกลุ่มค้าปลีกก็ยังน่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณเศรษฐาเองก็ยังยืนยันนะครับว่าเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยยังไงก็เดินหน้าต่อแน่นอนสำหรับตัว ดิจิตอลเนาะนะครับเงินดิจิตอลตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะได้ประโยชน์ก็คงเป็นเรื่องของกลุ่มบริการกลุ่มค้าปลีกกลุ่มบริโภคพวกนี้แหละนะครับก็ยังชอบ CPALL อยู่นะราคาเริ่มปรับลงมาแล้วหลังจากที่สัปดาห์ก่อนรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ราคาหุ้นขึ้นไปเยอะแต่วันนี้ราคาหุ้นก็เริ่มแบบย่อๆลงมาบ้างนะครับก็มองแนวรับแถว6 62 60จะเป็นจุดที่ดีที่จะกลับเข้าไปเก็บกันถ้าเกิดลงมาถึงแถวนั้นนะครับผม
แนวรับเท่าไหร่นะตอนนี้มัน60
64ป่ะครับ
4อ๋อรอรับ62นะฮะ
62 60แถวนี้ผมคิดว่าน่าจะรับอยู่ครับเพราะว่าผลประกอบการไตรมาส2ของ CPALL ออกมา ดีมากนะครับแล้วก็แนวโน้ม quarter 3อาจจะ drop บ้างเล็กน้อยเพราะว่า seasonal แต่เดี๋ยว Q4 ก็จะกลับมาฟื้นตัวได้แข็งแกร่งครับ
ก็เป็นตัวหลักเนาะของพายเลยนะฮะไม่
ใช่ใช่ ของพี่กวี
ของพี่กวีของคุณเหน่งนะฮะ เอาไปพอทั้งคู่เลยสติกเกอร์กับ kickback อย่างนั้น
cashback ครับไม่ใช่ kickback ครับ cashback ครับ
เขาเรียกสแตมป์ไม่ใช่สติกเกอร์
อ๋อสแตมป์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 โอเคสแตมป์
ขำอ่ะ มากเลยเจ็ดสินค้าช่วงนี้ไม่ลดราคาแต่แถมติ๊กเกอร์แทนติ๊กเกอร์ด้วยล่ะ เขาเรียกสแตมป์ฮะ คนรุ่นใหม่ก็เรียกติ๊กเกอร์คนรุ่นเก่าเรียกสแตมป์หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะทุน โอเคก็ประมาณนี้ส่วน
ใช่
ภาพรวมตลาดตัวเซ็ตเองเนี่ยบนล่างมันจะยังไงฮะในรอบต่อจากนี้ข้างบนข้างล่าง
จริงๆเราก็ไม่ได้มองข้างล่างลึกนะครับก็มองแถวๆว่าคิดว่า1520น่าจะรับอยู่นะครับ1520นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็มองแถวสัก1570ก็คงอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับข้างล่าง1520ข้างบนก็1570อยู่ในกรอบนี้แหละแต่จริงๆยังคิดว่าตลาดขึ้นยากนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย สถานการณ์ดอกเบี้ยอยู่ระดับสูงนะครับซ้ำเติมด้วยราคาน้ำมันที่สูงอีกแน่นอนว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจโตยากนะครับภาวะแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้ เศรษฐกิจโตยากตลาดหุ้นก็น่าจะขึ้นยากด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าหลายประเทศอาจจะเข้าสู่ stagflation ไปแล้วนะครับหมายถึงว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับแล้วเราเห็นสัญญาณของเงินเฟ้อหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาอีกอย่างไทยเองเนี่ยก็เพิ่งรายงานเงินเฟ้อมาก็เห็นสัญญาณของการเรียกว่าปรับขึ้นอีกนะครับและสหรัฐเองเนี่ยคาดการณ์สัปดาห์หน้านะครับเงินเฟ้อที่จะรายงานมาเนี่ยก็ประมาณ 3.6% ก็จะเห็นว่าเป็นทิศทางของการเรียกว่า ขยับขึ้นต่อเนื่องซึ่งคนที่จะปวดหัวมากสุดเนี่ยคือประธานเฟดนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อดูแล้ว กดไม่ลงตามเป้าหมายที่อยากได้ 2% สักทีนึงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ระดับสูงนะครับและดอกเบี้ยที่อยู่ระดับสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นมิตรมากที่ดีกับตลาดหุ้นเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้คาดหวัง upside ที่เยอะมากของตลาดหุ้นครับ
ครับอ่ะไม่ ทั้งปี quarter ต่อจากนี้ยังไม่ถึง 1,600 ใช่ไหมฮะอยู่แกว่งอยู่แบบนี้
น่าจะยังไม่ถึงครับเพราะว่าภาพรวมยังดูค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่นะครับ
ค่ะ <coughs> โทษทีค่ะอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะขอบคุณคุณเหน่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณเหน่งจากด้านบริษัทหลักทรัพย์พายนั่นเองนะคะนักลงทุนติดตามกันได้ในทุกวันพุธนะฮะ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะก็ขอบคุณนักลงทุนนะฮะก็ใน